ก็คือโดยไอเดียแล้วเนี่ยครับพื้นฐานคือเราจะทำดีไซน์สินค้าตกแต่งบ้านเป็นหลักนะครับทีนี้ว่าเราพยายามมองหา วัตถุดิบใหม่ๆที่แบบ ทำเกี่ยวกับ งานคราฟต์หรือว่าความเป็นพื้นบ้านความเป็นไทยเดิม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้วัสดุตัวเนี้ยที่ทำก็คือเป็นไม้ไผ่ตอกไม้ไผ่เนี่ยนะครับ โดยที่ทั่วๆไปแล้วเนี่ยเขาจะมาทำภาชนะพวกเครื่องเขินของไทยโบราณเนี่ยแต่ผมมองว่า มันควรจะต่อยอดเพิ่มมูลค่ามากกว่านั้นเพราะว่าไอ้ ภาชนะปัจจุบันเนี่ยที่ใช้จากเครื่องเขินเนี่ยมันเริ่มจะหมดไปแล้ว แล้วก็มันไม่ค่อยมีคุณค่าอะไรมากแล้วก็เรื่องของราคาเนี่ยโดนจำกัดอยู่ทีนี้ก็ดูว่าเทคนิคเดิมๆเนี่ยมันจะมาทำอะไรใหม่ได้บ้าง ก็เกิดไอเดียว่าเอามาทำโคมไฟทำเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เพิ่มเป็นสินค้าไลฟ์สไตล์เพื่อที่จะแบบมูลค่ามันจะได้มากขึ้นนะฮะคือด้วยพื้นฐานแล้วเนี่ยประเทศของเราเนี่ยมันมีวัตถุดิบพวกนี้พื้นบ้านเนี่ยอยู่เยอะ อย่างไม้ไผ่เนี่ยก็มีทุกภูมิภาคเลยโดยเฉพาะอาจจะเป็นภาคกลางทางปราจีนเนี่ยครับก็จะมีเยอะอยู่แล้วทีนี้ว่า จะทำยังไงให้มันใช้มูลค่ามีมูลค่ามากที่สุดแล้วก็ โดยที่ไม่ต้องไปนำเข้าวัตถุดิบอะไรแปลกๆหรือว่าจะต้องไปเปลืองอะไรมากมายใช้ที่มันเป็นพื้นบ้านจริงๆถ้าเทียบกับ ในของแต่งบ้านประเภทเดียวกันเช่นโคมไฟหรือว่าอย่างชิ้นนี้เป็น wall decorate ก็คือติดผนังเนี่ยครับ มันก็จะถูกกว่าแล้วก็ เรื่องของสไตล์เนี่ยมันก็จะเหมาะกับความเป็น Oriental เป็นเอเชียมากกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็น craft มันเป็นไม้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับที่จะไม่ใช่วัสดุแบบเมืองนอกที่เขาทำแบบ เป็น particle เป็นแผ่นไม้ตัดจากโรงงานอะไรเงี้ยมันก็จะให้กลิ่นอายความรู้สึกที่ต่างกัน ของผมนี่ จะเน้นงานโปรเจกต์ส่วนใหญ่ณเบื้องต้นนะครับคือ จะได้กลุ่มของดีไซเนอร์ซะเยอะแล้วก็กลุ่มของฝรั่งที่แบบ ทำรีสอร์ท พวกหัวหินภูเก็ตเนี่ยเขาจะชอบพวกนี้เพราะว่าเขาไม่อยากได้อะไรที่มัน modern เกินไปเพราะว่าความเป็นการเป็นโรงแรมหรือรีสอร์ทต้อนรับที่อยู่ในเอเชียอยู่ในบ้านเราเนี่ยครับมันก็คือจะมีลักษณะความเป็นตะวันออกมากกว่าคงจะต้องมีการพัฒนาตัวเองและอัปเดตไอ้เรื่องของเทคนิคพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็เรื่องของตลาดด้วย คือว่าสมมุติตลาดของเราที่เราถนัดเนี่ย บอกว่าเป็นตลาดรีสอร์ทหรือว่าเป็น งานโปรเจกต์เนี่ย ตรงนี้ที่เราต้องอัปเดตกับดีไซเนอร์ตลอดเวลาสำคัญที่สุดคือข้อมูลนะครับ คือต้อง present ตัวเองออกไปพยายามที่จะ ออกงานให้บ่อยที่สุดเพื่อให้ product เราเนี่ยติดตา กับผู้บริโภคหรือว่าสื่อ มากขึ้นแล้วก็แบบว่า ให้รู้สึกว่า product เนี้ยมันน่าจะมีคุณภาพแล้วก็สวยงามจริงถึงได้มาออกบ่อยๆนะตรงนี้นี่สำคัญมากเลยคือผมบอกว่ามองว่าโครงการอย่างเงี้ยเป็นหนึ่งในไอเดีย ก็คือว่าพยายามที่จะ ให้นักออกแบบแล้วก็ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ผลิตเนี่ย มาเจอกันทีนี้ว่ามันอาจจะต้อง ให้มันชัดกว่านี้แล้วก็กระจายไปในภูมิภาคอื่นๆมากขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผู้ผลิตที่มีศักยภาพเนี่ยก็คือจะเป็นชาวบ้านที่อยู่ตามต่างจังหวัดด้วยในบางครั้งแต่ว่าไอเดียทุกอย่างมันรวมตัวอยู่ในกรุงเทพ ที่ถ้าโครงการมันกระจายออกไปแล้วก็มันมีการแบบว่าแลกเปลี่ยนบุคลากรหรืออะไรไปเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะต่อยอดได้ดีกว่านี้ โดยพื้นฐานของผมเนี่ยผมไม่ได้เป็นผู้ผลิตเองที่บอกคือผมจับมือกับชาวบ้าน ทีนี้ว่าถามว่าชาวบ้านเนี่ยถ้าไม่มีไอเดียตรงนี้เนี่ยเขาก็จะทำแต่ภาชนะเดิมๆต่อไปถูกไหมครับ นี้ มันเหมือนกับว่าการที่เขาทำ Product เดิมซ้ำๆเนี่ยโดยที่ไม่มีอะไรมาใหม่เนี่ย คนที่เสพหรือคนที่บริโภคเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกว่ามันเบื่อ มันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีอะไรใหม่แล้วก็ให้คุณค่าของมันน้อยลงนะครับตรงนี้เลยคิดว่าไอเดียสำคัญมากกว่าการผลิตด้วยซ้ำเพราะถ้าเราคิดได้เราเปลี่ยน material อะไรก็ได้ถ้าเราต่อยอดขึ้นมาได้เรื่อยๆครับผม